เลขโพชัด ชาวบ้านแห่ขอโชคเจ้าแม่กาบแก้วตะเคียนทองสองพี่น้องวัดดังนครสวรรค์ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะไปที่วัดดงจันทำนะคะ ที่ตำบลวังใหญ่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ มีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาภ เจ้าแม่กาบแก้วนะคะซึ่งเป็นตะเคียน ขนาดใหญ่นะคะ ที่ชาวบ้านเขาเรียกตะเคียนเงินตะเคียนทองสองพี่น้องนะคะแล้วก็ มีชาวบ้านใช้แป้งไปถูไปลูบที่ต้นตะเคียนนะคะ มีทั้งหมด สามต้นนะคะแล้วเขาก็เห็นเลขชัดๆค่อยๆโผล่ออกมาโผล่ออกมานะคะ นั่นก็คือเลขสามกับเลขห้านะคะ ซึ่งบางคนไม่เห็นนะคะมีคนใจดีเขาเขียนไว้ที่ไว้บอร์ดให้เลยนะคะเพื่อแบ่งปันโชคลาภให้กับคนอื่นนะคะ ว่ากันว่า ตะเคียนทองแห่งนี้ ล่ำลือว่าให้โชคให้ลาภมาหลายๆงวดแล้วนะคะ นี่เลยนะคะที่เขาเขียนไว้ที่ไว้บอร์ดนะคะนี่เลยนะคะ บางคนก็เขียนสองห้านะคะบางคนก็สามห้าก็มีนะคะ แถมยังมีเลขในตารางอีกนะคะนั่นก็คือเลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์เลขสองเลขห้าเลขแปดนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับเจ้าแม่กาบแก้วนะคะตะเคียนทองที่วัดแห่งนี้นะคะมีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เซนติเมตรนะคะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ส่วน ตะเคียนเงินนะคะหรือที่เขาเรียกว่าตะเคียนผู้พี่นะคะมีความยาวประมาณเก้าร้อยเซนติเมตรมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หกสิบถึงสิบ เซนติเมตร และตะเคียนทองผู้น้องนะคะมีความยาวประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย เซนติเมตรมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หกสิบถึงสิบ เซนติเมตรนะคะนี่เลยนะคะ บรรยากาศที่วัดก็จะมีคนไปเอาแป้งไปลูบไปถูไปทานะคะ แล้วก็เจอเลขเด็ด ก็เพราะว่าให้โชคมาแล้วหลายงวดนะคะก็ชาวบ้านก็จะมา ใกล้ๆวันหวยออกก็จะมีคนมาที่วัด บรรยากาศก็เลย เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ท่าน ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะให้โชคดีมีเงินกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ